ถ้าได้อยากจะเมาจะพาไป make some pill เห็นเธอเป็นแค่เกมและทางผ่านเท่านั้น baby เธอไม่ได้กังวลอะไรวัน
เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม GTAV เซิร์ฟหงิดงายcity นะครับผมวันนี้นะครับ ก็มีข่าวดีก็คือผมเนี่ยได้มีครอบครัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งครอบครัวนี้นะครับก็ถามว่าเป็นแก๊งไหมก็ไม่ใช่แก๊งอ่ะก็คือ อยู่กันเป็นครอบครัวแต่ยังไม่ได้ตั้งแก๊งนะคือแบบอยู่กันเป็นกลุ่มก่อนอยู่กันเป็นครอบครัวไปก่อนเนี่ยแต่ก็คือเป็นครอบครัวแหละแต่ก็ยังไม่เป็นแก๊งนะครับยังไม่ได้ก่อตั้งแก๊งขึ้นมานะครับเห็นเขาบอกว่าเขาจะนัด 2 ทุ่มมั้งเนี่ยเขาจะนัดให้ไปเจอที่ฮอลลีวูดเนี่ยซึ่งกูก็ยังไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนในตอนนี้ไอ้เหี้ย คือมันอยู่ตรงไหนวะ โอ้โหไอ้เหี้ยฟอนต์แตกไอ้สัส อยู่ตรงไหนอ่ะมันอยู่ตรงไหนวะ แต่ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปถามเขานะครับซึ่งการที่ผมเข้าแก๊งเนี่ยผมเนี่ยก็ได้รถมาใหม่ซึ่งเป็นรถ60 โลนะครับนี่เป็นไง รถ60 โลฮ่าฮ่า ตอนนี้คือน้ำมันผม27แล้วเดี๋ยวผมขอเติมน้ำมันกัน755นะครับ755ออน โอ้โหอยู่กันเต็มเลย เฮ้ยอยู่กันเต็มเลย <laughs> อยู่กันเต็มเลยในนี้ <coughs> เดี๋ยวเราทักทายเขาหน่อยดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่สาวเขาโคตรโหด พี่ฮิวเลือดนะครับเราเล่นกับผมหน่อย
เดี๋ยวเฮ้ย
เราประชุมกันอยู่ฮอลลีวูดนะรอคนครบก่อน
อยู่ตรงไหนอ่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะ อ้าวไอ้เชี่ยไม่ตอบกูอีก <laughs> คุณเวครับ
เอาวะ
มันอยู่ตรงไหนครับฮอลลีวูดอะครับ อ้าวไอ้เชี่ยไม่ตอบกู <laughs> แล้วกูจะไปถูกไหมเนี่ย ฮัลโหล อันนี้เหรอ ไปเดี๋ยวเราลองไปดูกันก่อนแล้วกันถ้าเขาไม่ตอบโอเค เชี่ยนี่หญิงอะนะ โอเคไป <coughs> เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวเราไปหาก็ได้ว่าไอ้เชี่ยฮอลลีวูดอยู่ตรงไหนวะ นี่ไง เจอแล้ว อันนี้เป็นรถของคุณเวนะซึ่งผมเข้าแก๊งเขามานะครับเขาก็เลยยกให้นะ ฮอลลีวูดแต่มันเขียนว่าไววูด คืออันนี้ใช่ไหมคืออยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอเคถ้างั้นกูจะได้จำเอาเป็นว่าเดี๋ยวระหว่างรอเนี่ยครับรอแบบคนเขาเข้ามากันครบนะเดี๋ยวเราเนี่ยครับจะไปเก็บเห็ดกันดีกว่าเดี๋ยวมาดูกันว่ารถคันนี้นะครับจะเก็บได้เท่าไหร่แต่บอกเลยว่าเก็บได้เยอะมากนะครับ เห็นรถแม่งแบบมินิมอลขนาดนี้บอกเลยว่าเก็บเยอะมากเก็บได้โคตรเยอะคือแบบรอบนึงก็ได้ประมาณ 4-5 พันอ่ะ <coughs> ซึ่งคนที่ชวนผมเข้าแก๊งเนี่ยก็จะคือเหี้ยอะไรวะก็คือ คุณเวเนี่ยที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ครับคือกูถามเขาว่ามันอยู่ตรงไหนแม่งไม่บอกกูอีก แต่เป็นว่าถ้าเขานัดกันอีกทีก็ นัดกันไปรวมตัวอีกทีก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ตามเขาไปแล้วกัน แต่ตอนนี้เราจะ เก็บเห็ดเก็บฟักทองเก็บไข่มุกเดี๋ยวเราจะเอาวิชาที่คุณเวสอนผมเนี่ย มาใช้ครับผม งงอะดิวิชาที่คุณเวสอนมันเป็นยังไงก็ไปดูดิไปดีกว่า ช่างแม่งค่อยไปคิดอีกที โอ้โหรถแรงรถแรง รถแรงรถแรง ไอ้กระบะซิ่งหลบเด้เหี้ยรถแรงจะเดิน และนี่ก็คือวิชาที่คุณเวสอนมาเนี่ยครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวิชาที่คุณเวสอนมาตอนที่ผมมาใหม่ๆเนี่ยคุณเวสอนอะไรเนี่ยครับ นี่เดี๋ยวคอยดูนะครับจังหวะนี้ จังหวะเนี้ยแหละนอนนอนจังหวะเนี้ยแหละนอนนอนเฉียงมาอย่างนี้ แล้วก็เฉียงรถขึ้นมา ทำไมมันไม่เหมือนในบทเรียนที่เขาสอนไว้เฮีย <laughs> ทำไมมันไม่เหมือนบทเรียนที่เขาสอนวะ ไม่เป็นไรเอาใหม่ ทุกเคย เห็นวัยรุ่นบ็อกซิ่งไหมครับ
ถ้าได้อยากจะเมาจะพาไป make some pill เห็นเธอเป็นแค่เกมและทางผ่านเท่านั้น baby เธอไม่ได้กังวลอะไรวัน
ไอ้เชี่ย โอ้ยไอ้เหี้ยรถเหิน ไอ้เหี้ย รถเหินไอ้สัตว์เหินหาวไงรู้จักเปล่า รถเหินหาวอ่ะ รถของคุณเวมันแรงเกินอ่ะ ไอ้เหี้ย เหินไปวัดไอ้เหี้ย เหินไปวัดเส้าหลินเลยสัตว์ เหมือนเขาจะเหมือนรวมตัวแล้วปะผมว่าเดี๋ยวรีบไปเก็บไข่มุกกันเลยดีกว่าเผื่อเขาแบบเรียกรวมตัวกันอะไรอย่างงี้ จับตาจับตูดเหินหาว นี่ไงสัตว์รถพังไม่ไรเหี้ยเหินหาว <laughs> พอที่จริงเหินหาวผิดนี่มันต้องเหินหาวอีกที่หนึ่ง <laughs> เหินหาวผิดที่
A few moments later.
เอาลงมาสิพี่ขึ้นรถ เดี๋ยวเราจะไป ขายของกันแล้วก็ไปจุดเทรนนิ่ง เพราะว่าคุณเวอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวเราจะต้องไปจุดเทรนนิ่งเนาะ <coughs> เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมรีบ speed ไปเลยดีกว่า แบบรีบขับเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทัน นี่ก็2 ทุ่มแล้วเนี่ย อะไรจะแซงผมเหรอ ไม่มีทางอะ รถผมมันแรง เนี่ยพวกเขาก็อยู่น่าจะอยู่กาลาดชิบูย่านะ สัตว์ เลี้ยวผิด คนกำลังทำมาหากิน ไข่มุกกับฟักทองโอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าได้เท่าไหร่โอ้ 25,000 จาก 22,000 นี่ผมยังเก็บมาไม่เยอะนะ เนี่ย ยัง
พี่ชายครับพี่
ครับผมมีแล้วครับ
มันกดเปลี่ยนเสื้อผ้ายังไงเหรอครับพี่
ต้องไปที่ตึก All in One นะครับ ชั้น2เลยมันจะมีร้านเสื้อผ้า ก็กดเปลี่ยนได้เลยครับผม นั่นครับ อยู่นู่นครับชั้น2
โอเคครับขอบคุณมาก
โอเคครับผม เด็กน้อย เด็กน้อย มันต้องซื้อด้วยนะเด็กน้อย คือผมก็ไม่รู้นะว่ามันต้องซื้อป่ะแต่ช่างแม่งเถอะไปละ <laughs> กูไปละบาย เอารถไปซ่อมดีกว่า ซ่อมรถแป๊บ
ได้ยินผมไหม ฮัลโหล
ได้ยิน ผมว่าซิลเวอร์นานเลยล่ะ
ว่ามีอะไร แล้วประชุมกันก่อนไหมล่ะ
อ่า
ผมขอเล่นกับเขาอีกตาหนึ่งก่อน ตาสุดท้ายพี่สาว
โอ้ยตัวตึงตัวตึง <laughs> ฮ่าทำไมการที่เรามาอยู่แก๊งแบบนี้ทำไมมันต้องรู้สึกเกรงกันด้วยจะ เอาหลวงตา หลวงตา หลวงตาไม่ทำวัดอย่างนั้นเหรอ หลวงตาไม่ทำวัดแต่หลวงตามาอยู่การาดแดงเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว อยู่ไหนเนี่ย ถ้าไม่ใช่เทรนนิ่งแล้วอยู่ไหนวะ ผมจอดรอแถวนี้แล้วกัน
เขาไหวอยู่พอได้พอได้
ไปทักเขาดีกว่า คุณเวฟไปไหนต่อครับ
ไปนู้นเลยไปฮอลลีวูดฮอลลีวูด
เดี๋ยวผม
ที่มันเหมือนฮอลลีวูดอะไรอย่างนั้นอ่ะ
บิน
ใช่
มัน
ไม่รู้เมื่อก่อนมันชื่อฮอลลีวูดอะ
ฮอลลีวูด
แต่ก่อนมันชื่อฮอลลีวูดนี่หว่า
พอสู้กับเขาได้นะ
อยู่กระดาษแดงอยู่ปะอยู่กระดาษแดงใช่ปะ
เอาผมมาบินบูดแล้วนะตอนนั้น
ผมมาพอได้เว้ยถ้าเล่นกับไม้อะแต่เล่นกับมีดด้วยกันอะไม่ยากครับ
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
ฝึกนะต้องฝึกนะต้องเตรียมตัวขึ้นแก๊งอะ
เชี่ยเต็มตัวขึ้นแกงด้วยว่ะ
สาวเขา จริงๆผมว่ามันก็เฉยๆแต่แค่ผมยังไม่ได้โหดขนาดนั้นอะ
เย้
เขาแทงผมตายรัวๆแล้วดูผมแทงคุณดิ
มาถูกปะเนี่ยถูกแหละไอ้เชี่ย
ผมกินข้าวในเทรนนิ่งแล้ว
จอดไหนแล้วเนี่ย มันต้องไปตรงป้ายใหญ่ๆปะขึ้นไปบนภูเขาเลยปะ
แล้วผมขอไปอาบน้ำก่อนนะ
ไอ้เหี้ยกูยังไม่อาบน้ำเลย <laughs> ผมยังไม่อาบน้ำเลย งำ ทำไมประชุมมันต้องประชุมไกลจังวะ เนี่ยเอาเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก
นะครับ ถึงกันหรือยัง เงียบด้วยอ่ะเสียใจว่ะ
อยู่ไหนอะอยู่ไหนกันอะ
ได้แล้วฮะ
ไปฮอลลีวูดกันแล้วเหรอ
เอาแล้วคุณ
ผมอยู่ตรงป้ายอ่ะผมอยู่ตรงป้ายวินวูดอ่ะ
เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ผมอยู่กับคุณลูฟี่เนี่ยรอไปกันพร้อมกันเนี่ย
ผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
ไปคุณลูฟี่นำเลย ไปทางวะ
มาก่อนคนแรกอะครับ
ตามผมมา
ต้องฝึก training กันนะ
น้อนๆผมอยู่ตรงป้ายเนี่ย
เล่นเลยถึงจะไม่ได้เป็นตัวบวกอะแต่ว่ามันต้องเอาไว้ป้องกันตัว
เลย
จะเป็นสายชุบสายอะไรก็เอาเหอะแต่ว่ามันต้องฝึกจริง
สวย สวยสวยสวย
อยู่ครับ
ๆอยู่แล้วใช่ไหมส่งลงมาให้ผมหน่อย
โอเคครับผม ผู้ติดต่อ ส่งข้อความ ส่งข้อต่อ GPS ส่งไปแล้วครับ ได้ไหมเนี่ย ครับส่งไปแล้วครับส่งไปแล้ว
ครับผม
เกาะห้าก็ไม่พออะ
ผมมาเก็บทุกโค้ง
โค้งเก็บทุกต้น
เฮ้ยผมไปฝึกให้เขามานะถนนเนี่ยแบบถามเขาผมขับรถช่ำขนาดไหนถามปาร์คดูได้
ใช่ครับ
โอ้โหโคตรสูงแล้ววะ
เร็วมาเร็วมาเร็ว
ขี้เกียจ เห็นทางแล้วขี้เกียจขี่ขึ้นไปเลยอะ ไอวิววูด
เร็วเร็วเร็ว
สูงเกิน
จริงๆก็เนี่ยจริงๆมันคุยในวอลแหละแต่ว่า
กูจะตกลงมาตายไหมเนี่ย
คุยในนี้แล้วรู้สึกว่ามันเลียวเลย
โอเค
มาคุยหน้าฮอลลีวูดนี่เร็วๆลงมาลงมา
ฮ่าฮ่า กูลูดลงมาเลยได้ไหม เออเนี่ยแหละลูดลงมาเออ แป๊บนึงแป๊บนึงแม่งขึ้นรถช้าว่ะ
ผมปะเห็นผมปะ ตรงนี้วิวดีกว่าวิวดีกว่าตรงเนี้ย อะไรล่ะนั่น ใจเย็นใจเย็น
<laughs>
เลือดร้อนยังเลย นี่
no
อะไรเนี่ย
อยู่ไหนอะ
อ๋อตรงเนี้ย
เอ้ย
นี่ด้านซ้ายมือเราด้านซ้ายมือเราเนี่ย
ปาคุณลูฟี่คุณเวย์มาช่วยหน่อย
โอ้คุณไม่อยู่นี่อ่ะ
<sighs> จะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย <laughs> ประชุมอะไรไม่ประชุมแล้วประชุมตรงนี้เออดีไปเหี้ย ที่ประชุมมีตั้งเยอะตั้งแยะไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ประชุมไอ้สัสหาที่ลำบากให้พวกกูอีกแล้วโอ้คุณเว
เรียบร้อย ติดคู่
ก็ได้นะเดี๋ยวเรานั่งกันดีกว่า
กดนั่งเลยวะ
พูดเลย
ผมอยากจะคุยเรื่องแก๊งอ่ะมีใครอยากจะเสนอชื่อไหมครับ
นึกไม่ออกอะ
สิ่งที่ผมคิดอ่ะมีฮาร์ดคุณเขาคุณคนเนี้ย คุณเชฟเขาเสนอว่าสมิงส่วนผมอ่ะมีอีกอันหนึ่ง มาเสนอก็คือเอสเทีย
S tier เฮ้ย S tier ก็ไม่แย่นะ
มีใครเห็นยังไงไหมครับหรือมีใครอยากเสนออะไรไหมทุกคนออกความเห็นได้นะ ฮัลโหลได้ยินผมปะ
อ่าได้ยินครับ
อืม มีใครอยากเสนออะไรไหมครับ
สมิงมันดูเชยไปว่ะ
อ่า อะไรนะฮาร์ดเหรอ
S tier
ใครฮาร์ดมาตรงรถสีดำ ใครสมิงไปรถสีเขียวครับแล้วก็ใครเอส เทียเนี่ยมารถสีฟ้า
S tier กูว่า S tier นะ กูว่า S tier ดีกว่า <laughs> S tier สีฟ้า
โอเคยัง เคลียร์ยังโอเคยัง
คืออะไรอ่ะ
ไม่มันจริงๆอะมันเป็นชื่อเทพเจ้าคนหนึ่งแต่ว่า ผมเรียกเพี้ยนเป็น S tier ก็คือ tier ที่แปลว่า rank อ่ะส่วน S ก็คือระดับสูงสุด
อืม S tier S tier
S tier เลยอ่ะแบบ ตรงๆเลย
เยสเยส
เข้าใจผมใช่ปะจริงๆมันมีความหมายสองแง่สองมันมีความหมายสองอย่าง แต่ผมจำไม่ได้ว่าเทพองค์ไหน
อ้าว
โอเคนะครับ S tier นะ
โอเคครับ
เสนอไหมว่าเราต้องส่งเงินมันเท่าไหร่
เอ่อ
คุณไหวกันเท่าไหร่ อ่ะ 20,000 30,000 40,000 50,000
15,000 ได้ไหม เฮ้ย 20,000ครับ
ขอแบบ
ขอแบบ
เลขเอาตัวเลขผมเอาตัวเลขต่ำสุดอะ
อ่ะคุณไปคุยกลุ่มของคุณก่อนก็ได้คุณไปคุยกันก่อนเพราะว่าคุณน่าจะยังไม่สนิทกับพวกผมเดี๋ยวเราแยกกันคุยก่อนก็ได้
ไม่เอามาคุยตรงนี้เลย
ไม่เราเขาจะได้ปรึกษากันไงถ้าแบบเนี้ยเขาก็จะไม่พูดอ่ะคุณมีอะไรคุณพูดออกมาเลยนะคุณไม่ต้องอะไรนะแบบ
ว่ายังไง อ่า ลองไปคุยกันตรงนั้นครับ หากัญชาเหรอ
อ่ะคุณ
เอาเท่าไหร่ดีอะ
พี่ชายไหวเท่าไหร่ครับ
เอา ไอ้วุ่น
ผมไหว
เอ้ยไม่ใช่
ไหว 20,000อ่ะ
ไอ ผมก็น่าจะไหว20,000ครับพี่นะ
ผมก็ไป20,000เหมือนกันนะโอเคตกลงได้นะ 20,000
โอเคได้ 20,000
ก็ 20,000นะ
โอเคครับ
อ่าพี่ครับ
เสนอมาครับ
อ่าพวกผมน่าจะไหวกัน สองหมื่นฮะ
ที่เท่าไหร่ครับที่เท่าไหร่ครับ
ที่วันละ20,000ครับ
โอเคครับ20,000นะ
ครับผม
ตกลงวันละ20,000นะครับ
ครับ
เพราะว่าทางนี้ก็น่าจะประมาณนั้นครับแต่จริงๆแล้วก็อยากได้สามนะแต่ว่าถ้าคุณโอเค
ใช่ครับ
20,000
ก็ตามนั้นครับ20,000 ครับตกลงนะ
30,000
นี่ผมจะบอกอย่างนี้คือ
ครับผม
ผมขอแค่ช่วงแรกเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงที่กำลังเรากำลังจะตั้งแก๊งเนี่ยช่วงแรกพอ20,000
อ่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะแล้วหลังจากนั้นเราต้องเก็บตังค์ซื้อบ้านซื้อรถประมูลด้วยนะ
หลังไม่ หลังจากนั้นอ่ะ หลังจากนั้นอ่ะ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งถ้า ขอช่วงตอนเนี้ย20,000ผมว่ามันก็หนักอยู่นะ เอาจริง
เออหนักหนักสำหรับกูเนี่ย
อันดับที่สองคุณต้องส่งเงินให้คนนี้
คนไหน
นี่คนนี้คนนี้คนนี้เขาชื่อออส
โอเค
จริงๆเขาจะยังไม่มีรายชื่อในแก๊งเราเพราะเขาเป็นเชฟโง่ๆอยู่
<laughs>
นะครับ
กินเงินเดือนวันๆเนี่ยตอนนี้เขาก็กินเงินเดือนคุณเชื่อปะ
เชื่อครับเชื่อ
ผมยืนเฉยๆผมได้50,000อ่ะ พูดแค่เนี้ย
โม้โม้ นั่นแหละครับ
คุณเอา
เอาเป็นว่าส่ง20,000ที่อันเนี้ย คุณเข้าวอลมาเลยคุณอยากรู้เลขกระเป๋าเนี่ยอย่างเงี้ยคุณมองไปที่ด้านขวา ออสแอดออด138คุณโอนเลย20,000หรือว่าถ้าวันไหนอ่ะเราว่างกันจริงๆอ่ะหรือว่าเราอยากได้อะไรอ่ะเราสามารถดันไปที่30,000ได้ โอเคปะ
โอเค
โอเคครับ
นี่
A few moments later.
เอาเป็นว่าวันนี้ฟาร์มแร่คุณไปดูคุณมาดูมายังอ่ะว่ามันต้องใช้กล่องมันต้องใช้เท่าไหร่
ดูแล้วครับผมดูมาแล้ว
ต้องใช้เท่าไหร่ครับ
ผมน่าใช้เขียว50เหล็ก50ครับ
แล้วคุณมากับผมพวกผม25,000นะโอเคปะเฮ้ย30,000เลย30,000เลย เพราะว่าพวกคุณต้องฟาร์มแร่ใช่ปะ แล้วพวกคุณออก20,000โอเคปะ
ครับผม ได้ครับได้ครับ จะฟาร์มแรกให้แล็กก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ได้ฟาร์มตู้ให้แล็กก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาตู้ให้แลคโตสก่อนเพราะว่าแลคโตสเขาอยู่ดึกอะ
โอเคครับโอเคครับผม
เพราะพวกคุณอ่ะต้องพวกคุณต้องฟาร์มแร่กันไง
ได้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมพาเขาไปโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวมีอะไรคุยในวอลกันครับไว้เจอกันครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับ see you soon ครับ
ครับผม see you soon
เอ้ยเอ้ยมีสบู่ปะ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 
คุณไม่มีรถเฮ้ยอ๋อ
อันนี้รถกูปะเนี่ย
เนี่ยมาขนาด
คุณไปอยู่ไหน อยู่ไหนแต่ละคนอยู่ไหนกันวะ
เออเนี่ยแหละไป
ใครเข้ามาวะ
ผม
โอ้โหประชุมเสร็จกันแล้ว
มาไงเฮ้ยรีบเหรอเฮ้ย
<laughs>
เออ
เอาเขาแยกย้ายกันเอาคุณมาแค่ผมยังเนี่ย
ฮ่าฮ่า
เกมนี้ไม่มีรถทำไม่มีรถฟาร์มอะ60รถก็มี
นี่คุณเนี่ยวอลหรือว่าอะไรเนี่ย
ว้าว <laughs> ตามลายพี่แกไอ้เหี้ย
โอเคครับ
เอาครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก
คุณออสอยู่ไหนวะ
เพียงไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม
อันนี้ผมกำลังไปโรงพยาบาลอ่ะคุณเอ้ยเดี๋ยวคุณไปช่
เอาไว้สำหรับคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวผมจะมา
วยพวกเขาฟาร์มแร่ไหมล่ะ
ทำคลิป
หน้าโรงพยาบาลเลย
ไว้อีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ต้องไปฟาร์มแร่อะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย